สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ผมร้อยตำรวจตรีณัฐกมล บุญเพ็ง วันนี้นะครับเป็นวันที่จะบอกได้ว่าเป็นการเริ่มต้นของการรณรงค์ลดการอุบัติเหตุนะครับ ในช่วงเทศกาลปีใหม่ 2557 นี้นะครับ ซึ่งก็มีหลายหน่วยงาน ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานองค์กรปกครองท้องถิ่น หน่วยงานของข้าราชการพลเรือน ตำรวจ ทหารนะครับ หลายๆ หน่วยงานที่จะเข้ามาตรงนี้เพื่อที่จะทำการปล่อยแถวในการรณรงค์ลดอุบัติเหตุให้เป็นศูนย์สำหรับปีนี้นะครับ ปี 2557 นะครับ ซึ่งท่านผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรวัฒนานครย้ำเตือนอยู่ด้วยกันหลายๆ เรื่องนะครับ สำหรับในการทำหน้าที่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในด้านอัคคีภัย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้รถใช้ถนน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการขับขี่นะครับ เมาไม่ขับอย่างนี้นะครับ หลายๆ เรื่องรวมกันนะครับ แล้วก็ท่านผู้การนะครับ ผู้การจังหวัดสระแก้วนะครับ คือผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้ว ท่านพลตำรวจตรียิ่งยศ เทพจำนงนะครับ ได้ให้นโยบายมาว่านะครับ ในเรื่องของการป้องกันนะครับ ในเรื่องของการทำงานของข้าราชการตำรวจนั้นต้องทำงานด้วยความระมัดระวังและก็อะลุ่มอล่วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการใช้รถใช้ถนนนะครับ หรือว่าจะเป็นในเรื่องของการหมวกกันน็อกนะครับ ต้องพยายามที่จะบอกเขาให้รู้นะครับว่าถึงพิษภัยในเรื่องของการใช้รถใช้ถนนยังไงนะครับ หมวกกันน็อกนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของการขับรถนะครับ 3 ม 2 ข 1 ร เรื่องสำคัญที่สุดนะครับ 3 ครับท่านผู้ชมครับ นี่ก็คือชุดของข้าราชการตำรวจนะครับ จักรยานยนต์ชุด อาจจะเป็นชุดเคลื่อนที่เร็วก็ว่าได้นะครับ ในการนำนะครับ ในการนำกลุ่มผู้ขับขี่โดยปลอดภัยใส่หมวกกันน็อกนะครับ ซึ่งอยู่ในโครงการของข้าราชการตำรวจด้วย 3 ม 2 ข 1 ร นะครับ 3 ม เมาไม่ขับหมวกกันน็อกต้องใส่ มอเตอร์ไซค์ถูกต้องนะครับ วันนี้มอเตอร์ไซค์ถูกต้องนะครับ ก็ต้องใส่หมวกกันน็อกด้วยนะครับ มอเตอร์ไซค์
สวัสดีวันปีใหม่เธอ สวัสดีวันปีใหม่เธอ สวัสดีวันปีใหม่เธอ